ไม่เอานะ เฮ้แกมาหาเรื่องฉันเหรอ เฮ้ มันเจ็บฉันยังมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่แค่ความฝัน ฉันคือการกลับชาติมาเกิดของราชาเซียนจริงเหรอเนี่ย เฮ้ไม่ฉันจะอยู่ที่นี่ได้อย่างไร คุณดูน่ากลัวสองสาวนั้นพาคุณมาที่นี่ทำไมสองคนงาม โอ้ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหน ฉันต้องขอบคุณพวกเขาเป็นพวกเขาดูเหมือนจะรีบพวกเขาออกไปก่อนแล้ว
อย่างดี
เฮ้คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณชนฉันแล้วจะหนีไปง่ายๆไม่ได้นะถ้าไม่จ่ายฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น อะพวกเขา คุณชนฉันคุณลุกขึ้นคุณไป เห็นได้ชัดว่าคุณกระโดดขึ้นเองรถเราไม่ขยับเลย ฉันไม่สนหรอกคุณชนฉันก็ต้องจ่ายเงินสิ คุณเกรงใจหรอ พวกคุณมาดูเร็วนะตีหญิงชราของฉัน ฉันอายุ 80 คุณจะฆ่าฉันจริงเหรอ
แล้ว
พวกเขาต้องการให้ฉันตายคุณรังแกหญิงชราแบบนี้อุกอาจเกินไปโดนขนาดนี้แล้วยังไม่จ่ายอีกเหรอมีคนพาลเช่นคุณหรือไม่คือปู่ยังรออยู่ที่โรงพยาบาล ไม่สามารถลากได้อีกต่อแม้ว่าเราจะตีคุณ
ป้าไป
คุณบอกว่าคุณต้องการเท่าไหร่เราจะให้คุณได้ไหมเงินสดครึ่งล้านต้องไม่น้อย500,000ทำไมคุณไม่คว้ามัน หญิงชราแก่มากในกรณีที่มีดีหรือไม่แสนอาจไม่เพียงพอใช่ไหม
ไม่ดี
นะตอนนี้ฉันไม่มีเงินสดมากขนาดนั้นด้วยวิธีนี้ฉันมี100,000 เหรียญในบัตรนี้คุณเอาไปก่อนนะเดี๋ยวฉันทำเสร็จก่อนแล้วจะให้คุณนะ
คะ ไม่จ่ายก็ไม่ได้บัตร
คนมองเยอะจัง คุณสาวน้อยสองคนแต่งตัวสดใส ยังขับดีขนาดนี้คุณต้องการที่จะผิดนัดชำระหนี้ของคุณหรือไม่พวกเขาช่วยชีวิตฉันไว้ แค่ลองใช้ของฉันมันใช้ได้ดีไหม เลี้ยงนะ ฉันเพิ่งเห็นมันทั้งหมดเห็นได้ชัดว่าคุณต้องการสัมผัสทำให้มันยากสำหรับสาวน้อยของคนอื่นเสมอไปนี่ไม่ใช่คนที่เราเพิ่งช่วยใช่แล้วทำไมเขาถึงดีขึ้นเร็วขนาดนี้
อย่าเครื่องลายคราม คิดถึง
ไอสารเลวที่กำลังมาออกไปจากที่นี่ถึงฉันจะขายเธอไป เธอก็คงมีลูกมากกว่าเราจะไปหาตำรวจแจ้งตำรวจฉันแก่แล้วและศาลไม่กล้าตัดสินฉันตามกฎหมาย
คุณไม่กลัวว่า 2-3 คน
ไม่กล้าตัดสินใจฉัน ฮะ ฉันจะถามอีกครั้งนะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ฉันแตะพอสเลนมันไม่เกี่ยวอะไรกับสาวน้อยแล้วคุณสองคนล่ะเราเป็นผู้สมรู้ร่วมของเขาในการสัมผัสเครื่องลายครามพวกเขาดีมาก
คุณเห็น
ได้ยินหมดแล้ว อะไรประมาณนี้5555 ดูเหมือนว่าฉันจะกลับชาติมาเกิดของอดีตกษัตริย์ใช้ได้ดีทีเดียว
อันนี้จริง
ขอบคุณมากนะคะเมื่อกี้ ขอบคุณมากนะคะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะคะขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยฉันนะ
คะ
ออกครับ มีเงินในบัตร100,000 เหรียญคือการขอบคุณนะคะ ฉันทำเงินได้100,000โดยไม่ได้ตั้งใจแล้วฉันจะไม่พัฒนาในอนาคตงั้นฉันจะไม่ให้เกียรติ บัตเตอร์ฟลายไปกันเถอะ อ้าวรอก่อนนะคะ มีอะไรอีกไหมคุณยังต้องการเงินอยู่ไหม คุณเห็นคุณเต็มไปด้วยความยากจนและแวบแรกก็ไม่ใช่คนดีคุณพูดได้อย่างไรนางสาวเราไม่ควรช่วยเขาในตอนนี้เซียวใด
มองเรียว
สุภาพ คิดถึงคนนี้ฉันเห็นเงาดำลอยอยู่เหนือหัวคุณเลยน่าจะโชคร้าย คุณหรือคนรอบข้างคุณจะมีหายนะนองเลือด งั้นฉันจะเป็นคนดีและทำมันให้จบ นี่สำหรับคุณ หากชีวิตของคุณและคนรอบข้างตกอยู่ในอันตรายคุณสามารถติดกระดาษนี้ไว้บนร่างกายของคุณอายุได้3
คุณ ยืด
วันเฮ้ยนี่มันโลกอะไรกันเนี่ยยังทำชุดนี้อยู่เลยดูเหมือนคุณแค่อยากได้เงินเพิ่มใช่ไหมคุณเป็นสุนัขที่เนรคุณเชื่อหรือไม่ ฉันทำดีที่สุดแล้วสิ่งนี้มีค่า100,000ของคุณ รับ ฮึม นางสาวคุณไม่ควรเชื่อเรื่องไร้สาระของคนโกหกคนนั้นจริงๆเมื่อกี้เขาโบกมือแบบสบายๆให้หญิงชราพูดความจริง บางทีเขาอาจมีความสามารถจริงๆเก็บไว้ก่อน เดินไปดูปู่ไป อะ ทำให้หัวใจหยุดเต้นมันกำลังจะตาย ด็อกเตอร์เฉินคุณเป็นหมอที่ดีที่สุดในแม่น้ำได้โปรดช่วยปู่ของฉันด้วยนะได้โปรดช่วยปู่ของฉันด้วยนะ ชายชราสงสารเกินไปป่วยหนักอยู่แล้ว และฉันไม่สามารถช่วยได้เตรียมพร้อมสำหรับคนรุ่นต่อไป คุณปู่ คุณจะทิ้งปู่ของฉันไว้แบบนี้ไม่ได้นะตื่นได้แล้วคุณปู่ตื่นได้แล้วคุณปู่ ใช่ สนับสนุน คิดถึงคุณคุณไม่ได้วางแผนที่จะโพสต์สิ่งนี้กับชายชราจริงๆตอนนี้ฉันมีทางเลือกอื่นอีกไหม
จริง
ลองได้อย่างเดียว คุณปู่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  คุณปู่ คุณหมอรีบตรวจอาการของคุณปู่ฉันหน่อย ขายแบบเรียบพลังปราณและเลือดนี่เป็นเพียงปาฏิหาริย์ทางการแพทย์นี่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตกับท้องฟ้าเหรอ
ที่แข็งแกร่ง จริง
เฮ้ น่าเสียดายที่รอยโรคของชายชราเซียวไม่สามารถกำจัดได้ มีอันตรายจากการเสื่อมสภาพได้ตลอดเวลาถ้าคนที่ให้กระดาษออกมาจากภูเขาได้จะสามารถช่วยนายเซียวได้อย่างสมบูรณ์ น้องเล็กรีบหาคนนั้นให้เขาทำทุกอย่างที่ทำได้คุณหนูครับผมขอตัวไปก่อนนะครับ สีราชาสวรรค์ สมบัตินิรันดร์ วุ่นวายเกินไป ฟังคำสั่งของฉัน ปราบปรามจุกซีเอโอ ขอแสดงความยินดีกับการกลับมาของกษัตริย์องค์กร ราชาอมตะอยู่ที่นี่ ใครจะกล้าอวดดี ราชาอมตะอยู่ที่นี่ ใครจะกล้าอวดดี 555 อะไรของ นอกจากนี้มอเตอร์กิงคุณดูทีวีมากเกินไปใช่ไหม ถ้าคุณเป็นราชานางฟ้า แล้วฉันก็ยังเป็นราชาวานอน คุณกล้าที่จะหยิกฉันตอนนี้ ฉันจะฆ่าคุณ ตายน้อย สีน้อย คุณกล้าที่จะย้ายฉัน คุณตายแล้ว ครอบครัวซันของเรามี Temple of War City Hero ผู้สูงสุด
ฮีโร่
God of War สามารถฆ่าคุณได้ด้วยนิ้วเดียว โจเซนเชนชายชราของเขา แต่ชายร่างใหญ่ที่สัมผัสอาณาจักรของพระเจ้า ไม่ใช่สิ่งที่ขยะอย่างคุณสามารถทำให้คุณเคืองได้คุกเข่าขอโทษ
รีบ
เทพเจ้าแห่งสงครามมนุษย์เท่านั้นที่สามารถคุกเข่าเพื่อเล่าจื้อคุณ ฉันจะบอกคุณว่าฉันสามารถตกลงที่จะลงนามในข้อตกลงการหย่าร้าง
แต่มันคือลา
อย่ากับคุณนางบ้า
ลิซ่า
คุณจะรู้ในไม่ช้า คุณพลาดโอกาสแบบไหน คุณกล้าแต่ต้องฉันและฆ่าคุณ ลดความเย็นลง ลมอะไรที่ทำให้ชายร่างใหญ่คนนี้พัดมาที่นี่
คุณ
คุณมากับฉัน ผู้หญิงของฉันต้องการพบคุณ ดูเหมือนว่าฉันจะพูดถูกจริงๆ ฉันไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว แค่เดินไปกับคุณ แล้วรถสองคันล่ะ ฮึ่มแค่คู่หมาชายหญิง ไม่ต้องกังวลกับพวกเขาไปกันเถอะ ลูกสาวของเซียวเซียวต้องการพบจองฮาวเชนตามชื่อเมื่อไหร่ที่เขาปีนขึ้นไปบนโครเชต์ของเซียวเซียว
เมื่อ
เซียวเซียวเป็นหนึ่งในครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุดในจงเชง ซุนเซาเจ้าคิดว่าเขาจะแก้แค้นเรา พวกมึงคิดมาก เขาเป็นเด็กยากจน ฮีเดอร์ฮีสามารถดึงดูดตระกูลเซียวได้อย่างอะไรขึ้นถ้าเขาปีนขึ้นไปบนกิ่งไม้สูงของตระกูล
เกิดไร
อย่าลืมว่าพี่ชายของฉันเป็นนายน้อยของ
เซียว
Temple of War ครอบครัวเซียวจะให้หน้าฉันด้วย ไปกันเถอะนายน้อยคนนี้จะพาคุณไปลืมตา ซันเชาคุณมีพลังมาก เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ทำไมจู่ๆคุณผู้หญิงก็แต่งงาน อาการของชายชราแย่ลงอย่างกระทันหันอยู่ในอันตราย
ตก
นางสาวเธอต้อง จากนั้นเขาก็ตกลงที่จะแต่งงานกับโจเบชูออนนายน้อยแห่ง
เพื่อแลกกับ God of War เพื่อ
Temple of เพื่อช่วยชายชรา ทำไมคุณถึงเห็นด้วยง่าย ฮ่าฮ่าโจเบชูออนนี้เป็นขยะที่รู้จักกันดี ถ้าไม่อยากเพิ่มก็ทำลายการแต่งงาน คุณรู้อะไร Lord God of War แข็งแกร่งที่สุดในเด็กเสีย
ถ้าทำให้เขาขุ่นเคือง
ต่อให้ช่วยชายชราก็สู้ไม่ได้ ครอบครัวเสี่ยวจะถึงวาระ ฉันต้องหาวิธีที่จะช่วยให้ผู้หญิงคนนั้นไป คนอยู่ไหน ยูบิงคุณจะแต่งงานกับฉันไหม ดูเหมือนไม่เต็มใจที่จะดูบ้านหลังต่อไป ใครไม่รู้ว่าสัปดาห์นี้เบชูออนขึ้นชื่อเรื่องความขี้เล่นเพิ่งมีพ่อเทพสงคราม ข่มขู่ทั้งวัน น่าเสียดายที่ลูกสาวของครอบครัวนี้ คนอะไรสวย มันถูกมากอารมณ์ของโจเบชูออน คุณไม่ต้องการที่จะช่วยปู่ของคุณ ฉันจะถามอีกครั้งนะ จะแต่งงานกับฉันไหม เขาไม่ต้องการ เขาไม่ต้องการ ดินมาจากไหน เสือดาวติดพันความตาย นายจางคุณอยู่ที่นี่ ยูบิงคุณรู้ไหม โจเชาให้ฉันแนะนำคุณ นี่คือจางห้าวเทียน ปู่ของฉันคือสิ่งที่เขาทน โอ้คุณเป็นคนหลอกลวง ยูบิงคุณรีบไปพบแพทย์ เขาจะเชื่อคำพูดของคนโกหกอย่างเขาได้อย่างไร นี่ไม่ใช่ที่ที่คุณจะไปป่า ขอโทษสุชาว คือกูไม่ได้มองคนดี ฉันจะพาเขาไป ทำไมต้องพาฉันไป ไม่ใช่พวกคุณที่โทรหาฉันที่นี่
คุณเห็นชายชราหรือไม่
คุณคิดว่าตัวเองเป็นหมออัจฉริยะจริงๆ
หากคุณมีความสามารถในการทำให้ชายชรากลัวจริง
ป่วยกระทันหันได้อย่างไรเชิญที่บ้าน เป็นไปไม่ได้ที่จะยืดอายุขัยของคุณเป็นเวลา 3วัน
ๆนี่แค่ครึ่งวันเอง
ซึ่งความจริงก็คือความจริง ยังยืดอายุอีก3วัน ฉันดู เห็นได้ชัดว่าเป็นชายชราที่กลับมาสู่แสงสว่าง และทำให้เขาแตกต่าง
และฉันก็ได้พบ
นี่คือหัวหน้าสุสานของภูเขาหลงหู ทักษะทางการแพทย์ที่สูงเต๋าและจิตวิญญาณ
และที่มาก
โรคที่รักษาไม่หายสามารถรักษาให้หายขาดได้ มิสเซียว ร่างกายคุณปู่ของคุณแย่ลงทุกวัน หากไม่ได้รับการรักษาทันเวลาเกรงว่าคืนนี้จะไม่รอด ยูบิงเชื่อคนโกหกคนนี้หรือฉัน คุณเชื่อคนโกหกคนนี้หรือเชื่อฉัน วันเล็กๆฉันควรทำอย่างไร คิดถึงสิ่งนี้ ยูบิงไม่ต้องกังวล คุณมีทางเลือกเดียวเท่านั้น นั่นคือฉัน นี่เรียกว่าปรมาจารย์ภูเขาลงหู แต่มันก็แค่การโอ้อวด ด้วยลัทธิเต๋าเพียงเล็กน้อยของเขา เป็นไปไม่ได้ที่จะช่วยชายชรา กล้าดียังไงมาตัดสินเดอิสมิว
เซียว
มิวเดโอเชนคือลองฮิลโมเทนหนึ่งในอมตะที่ดีที่สุด ฉันโชคดีที่ได้เห็นด้วยตาของฉันเองว่าเดอิสมิวต่อสู้อย่างไร
ฟอสซิลกลืนทอง
ฉันเห็นเด็กคนนี้ไม่มีอะไรมากไปกว่าตัวตลกที่ยิ่งใหญ่ มาที่นี่เพื่อปกป้องลูกตา 5555 รองนักบวชเต๋าเป็นแขกของฉัน ขอให้คุณถูกใจนะคะ โอ้ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่สมควรได้รับความเคารพจากฉัน คนตกปลาดังแบบนี้ ไม่สมควรที่จะปล่อยมากขึ้นเรื่อย ฉันจะไม่สอนคุณคุณไม่รู้นามสกุลของโจเชออกซี
ฮ่าฮ่า ฉัน
ตั้งแต่คุณดูถูกฉันมาก
โกรธ
ถ้าอย่างนั้นคุณต้องมีมานาที่ไร้ขอบ ถ้าอย่างนั้นฉันอยากถามสาเหตุของโรคนี้คืออะไร
เขต คุณ
อาฮ่าฮ่าฮ่าเดอิส แล้วคุณก็ทำให้เขาลำบากใจเกินไป ช่างเป็นคนหลอกลวง ฉันเกรงว่าฉันจะไม่รู้ชีพจรด้วยซ้ำ เห็นเบาะแสบางอย่างคุณเห็นอะไร นี่คือเด็กเก่า เขาเปลี่ยน layout เจงของบ้านหลังต่อไปของสำนักเกาลูนเดิม
ค่าของเขา
เปลี่ยนเป็นเกมมังกรง่วงนอน9เทิร์น นี่คือการก่อตัวของสายห่วงจุ้ยที่ยุ่งยากอย่างเป็นเพราะชายชราคนนี้เสี่ยวที่อายุสั้น
ยิ่ง
อะไร เดอิสมิวสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงหรือยูบิงอย่าเชื่อคำพูดของคนโกหกคนนี้มิวเดลเชงอยู่ในใจของลองฮิลเมลเทนเขาไม่มีความคับข้องใจหรือเป็นทำร้ายชายชราเซียมันยังไม่ชัดเจน
ไม่ ปฏิปักษ์กับนายทำไม
เขาแค่อยากให้คุณถามเขา แล้วเขาก็บังคับให้คุณแต่งงาน เฮ้หยุดพูดเรื่องไร้สาระผู้ชายแห้งและรอ ยูบินคุณเชื่อเขาหรือไม่ฉัน หยุดฉัน ไม่ใช่ว่าฉันไม่เชื่อคุณเพียงว่าคุณปู่มีพระคุณที่เลี้ยงดูฉันระวังเรื่องนี้
เป็นนะ ฉันต้อง
คุณไม่เห็นหรือว่าฮวงจุ้ยมันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วคุณมีวิธีที่จะถอดรหัสสำนักมังกรนั้นติดอยู่แค่9ชั้นเองนะสำหรับฉันเรื่องแค่นี้ง่ายมากเลยเพียงแค่ขยับมือเล็กน้อยก็สามารถแก้ไขได้ ฉันเชื่อใจคุณถ้าคุณช่วยปู่ฉันได้ละฉันยอมทำตามทุกอย่างที่คุณขอเลยก็ได้ดีที่จะบอกว่าอุ๊บ
ฉัน
อย่าขโมยนะ ดังนั้น แค่นี้เองสบายมาก ง่ายจะตาย ขอให้ใครสักคนเชิญชายชราออกไปรีบไปดูว่าปู่เป็น คิดถึงชายชราเปลี่ยนไปผิวกลายเป็นสีดอกกุหลาบ คุณปู่รู้สึกดีขึ้นบ้างไหมครับ มันดีจริงๆฉันเป็นหนี้คุณมากจริงๆอะ ไม่เป็นไรค่ะ There is Master ไม่เป็นไรสำหรับเด็กคนนี้ที่จะมีบางอย่าง เชนเรนมีแผนของเขาเองเกมฆ่าที่ชายชราตั้งขึ้น มันจะง่ายและเร่งด่วนได้อย่างไร คุณปู่ คิดถึงคุณปู่ฉันขอโทษฉันขอโทษฉันทำไม่ได้ ทำไมมันเป็นแบบนี้ใช่
ไอ
เห็นได้ชัดว่าเกมมังกรง่วงนอนก้าวเทิร์นแตกแล้วเท้าของเขาเป็นฆาตกรจับมัน
มันเป็นมือและ เขา
เฮ ยูบิง ยูบิงคุณไม่เข้าใจเหรอ นั่นคือเขาเปลี่ยนเลเยอร์เจนของบ้าน ชายชราอาเจียนเป็นเลือด คุณจะพูดอะไรอีก ใครส่งคุณ ทำร้ายชายชราทำไม จุดประสงค์ของคุณในการทำเช่นนี้คืออะไร ไม่มิสเซียวฟังฉัน มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆไอ้หนู คุณยังตื้นเกินไป มันเป็นเด็กของคุณที่รู้ สายไปแล้วจงฉลาดในชาติหน้า รอยังดี จับกุมเที่ยงซิงและทรยศต่อพระเจ้า อ่ะ ทำอะไรไม่ได้กิน โจโจไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร เด็กคนนี้แข็งแกร่งเกินไป ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กขนาดไหนเขาก็รับไม่ได้ผสมกัน
พวกมึงอย่า
ฉันเข้าใจแล้ว คุณรู้อะไร คุณทำทั้งหมดคุณโหดร้ายจริงๆ ยังทำเกมสองชั้นบนพื้นผิว มันคือมังกรง่วงนอนก้าวแล้ว 10ทิศถูกทำลาย
แท้จริงเทิน
สิ่งที่หักคือฮวงจุ้ยของบ้านหลังต่อไปทั้งจากนั้นลูกหลานของครอบครัวต่อไปจะอายุสั้น
หลังหมด
ทำแบบนี้ไม่กลัวเสียบุญ ตัดขาดลูกๆหลานๆว่าเขาจะจริงหรือเท็จ
ไม่
แล้วถ้ามันเป็นเรื่องจริงล่ะ ถ้าลูกของคุณมีความสามารถจริงให้พระเจ้ามารับฉัน
จริง
พระเจ้าไม่รับคุณ ผมรับครับ ดีครับ สุสานภูเขาลงหูเทคนิคการยืดอายุไม่ถูกต้อง สร้างรูปแบบการทำลายล้าง10ทิศเปลี่ยนฮวงจุ้ยของบ้าน เสียบุญ ชั่วร้าย ชินเซที่ด้านข้างของซัมซอเรอขึ้นไปที่แดเทียนหอยูเชนเซลอา
หอน
คุณเห็นสิ่งนี้คืออะไร อา อ บาปของคุณฉันได้แจ้งให้พระเจ้าทราบ ภัยพิบัติจะมาถึงในไม่ช้า คุณทำเองได้คุณเลิกไร่มนนี้ได้แล้ว อ่านนิยายมากไป ฉันไม่รู้ว่ามีภัยพิบัติหรือไม่ แต่คุณจะถึงวาระในไม่ช้า คุณได้รับหนังสือเล่มเล็ก คุณแกล้งทำเป็นผีคุณกลัวใคร
ฮ่าฮ่า
ฉันเรียนรู้จาก Long Hill Mountain Angel Mansion ยกเว้นพระสังฆราชทั้งสามใครสามารถยืน
สาม
Demon Master ของฉันได้ อย่าพูดเรื่องไร้สาระกับเขาคือ
ข้าเขา
เฮ้เฮ้เฮ้ นี่
อ้อ
นี่มันแปลก เห็นได้ชัดว่าตอนนี้อากาศยังไงมันก็เปลี่ยน
พูดดี
เป็นไปได้ไหมว่าภัยพิบัติกำลังจะมาถึง นี่คือลมหายใจของการกลับชาติมาเกิด เป็นไปได้ไหมว่าราชาในตำนาน ในที่สุดก็มาถึงโลก ไม่ได้ค่ะ ฉันต้องไปหาเขาก่อนคนอื่น อุ๊ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ครั้งสุดท้ายที่เขาใช้ปากกานี้ทำให้หญิงชราตื่นตระหนก เป็นไปได้ไหมว่าเขามีความสามารถในการไปถึงห้องโถงสวรรค์จริงๆ เป็นไปไม่ได้เขาเป็นแค่คนเดียวในไซต์ก่อสร้าง แค่คนงานแบกปูน ฉันแต่งงานกับเขามาหลายปีแล้วไม่สามารถรู้รายละเอียดของเขาได้ดีขึ้น
ฉัน
เขามีความสามารถในการไปถึงท้องฟ้าได้อย่างไร
ภัยพิบัติอะไร
ฉันเห็นมันเป็นเรื่องบังเอิญ พี่ชวนท่าขยะนี่มีความสามารถจริงๆ แล้วฉันจะเล่นกับภรรยาของเขาได้อย่างไร กลิบ จงเฮาเชนคุณไม่ได้อยู่ที่นี่ แกล้งทำเป็นผีคนอื่นไม่รู้ ฉันรู้ดี คุณเป็นแค่ดีเจแรงงานต่างด้าว ทำเป็นรู้ฮวงจุ้ยแต่พูดจาไร้สาระไม่รู้เรื่องฮวงจุ้ยเลยสักนิด
ฉัน
เราไม่เข้าใจว่าทุ่งหญ้าเติบโตเข้าใจ ใช่แล้วพี่ชวนคำโกหกของคุณจะถูกเปิดเผยในอีกสักครู่10ชีวิตของคุณไม่เพียงพอที่จะจงฮาวเชนคุณรู้ไหมว่า
จ่าย
God of War เป็นตัวละครแบบไหน ถ้าฉันเป็นคุณฉันจะคุกเข่าขอโทษโจชาว บางทีโจเชยีอาจมีความสุข
ทันที
แค่เอามึงไปตด ภัยพิบัติอยู่ที่ไหน ฉันไม่เห็น ฝนไม่กี่หยดคือหายนะ จากนั้นฉันจะดูพยากรณ์อากาศอีกหนูจะกลายเป็นแม่วัง5555โจชาวเด็กคนนี้เป็นคนโกหก
อีก 2ครั้ง
เขาไม่อายที่คุณปล่อยให้เขาเรียกลมและเรียกฝน5555ตายไปก็ยังไม่รู้ คุณยอมรับมัน คุณเป็นตัวตลกที่ยิ่งใหญ่ ออกไปจากที่นี่อย่ารอช้าฉันกับมู่เต้าชางช่วยชีวิตผู้คน นี่คือตระกูลเสี่ยวไม่ใช่ตระกูลโจของคุณ คุณมีคุณสมบัติอะไรที่จะปล่อยฉันไปเขาที่จะพูดครั้งสุดท้าย
มันขึ้นอยู่กับ
ยูบิง คุณเชื่อคนโกหกคนนี้หรือคุณเชื่อจะเลือกอะไรก็เลือกแต่อย่าลืมว่าคุณปู่กำลังจะตายนะ
ฉัน
เราไม่ไหวแล้ว เซียวเซียคุณปู่ของคุณใกล้หมดลมหายใจแล้วนะ คุณต้องคิดให้ชัดเจน ฉันเชื่อคุณผิดไป มึงไปเถอะ มึงไปเถอะ ได้ยินไหม ให้คุณกลิ้ง ถ้าฉันเป็นคุณหาที่เข้าไปเถอะ ฮ่าฮ่า มิสเซียว
ฮ่าฮ่า
ชายชรายังมีชาวเอวนไม่เกิน2ชั่วโมงเพียงฉันเท่านั้นที่สามารถแน่ใจหรือว่าต้องการให้ฉันไป
มี คุณรักษาได้
คุณอยู่ในกระสอบหรือไม่ มีลัทธิเต่าไม้อยู่ที่นี่ โรคอะไรรักษาไม่หาย มันคือมือและตาของนิวเดโอแชง ถ้าเขายิงเหมือนชายชราเขาจะรอดอย่างแน่นอน อยากให้บอกว่าเด็กคนนี้เป็นขโมย ยังคิดจะตกปลาในน้ำโคลน โจ๊ก10ด้านของละครเรื่องนี้ ด้วยหมวกทรงสามเหลี่ยมของเขาเขาไม่สามารถปัจจุบันไม่เพียงแต่นำออกจากชั้นวางเท่านั้นมีส่วนเกี่ยวข้อง
แพ้ได้เลย ทุกคนจะนั้น
เมื่อถึงเวลานั้นความโชคร้ายจะคงอยู่ตลอดไป กล้าดียังไงมาสร้างความสับสนให้กับสาธารณชนในเรื่องนี้ เกิดอะไรขึ้นทำไมฟ้าร้องอีก มีเข็มแห่งการทำลายล้าง10ทิศจริงหรือ ฟ้าร้องเท่านั้นหรือ มีอะไรให้กลัว อีกหนึ่งคำออกไปจากที่นี่ ใช่แล้ววันนี้คุณตื่นตระหนกเรื่องอะไร กล้าดียังไงมาสร้างความสับสนให้กับสาธารณชนฉันจะดูแลเธอที่เขาเป็น
ความจริงก็สงบลงมันคือทั้งหมดเอง
ฉันผิดฉันผิดฉันผิด คุณปู่ เกิดอะไรขึ้นคะคุณปู่ คุณยูบิงจะตายในไม่ช้า ถ้านายของคุณแต่งกับฉันตอนนี้ฉันก็จะยอมทุกอย่างหลุมฝังศพ
จะต้องไม่ยืนอยู่บนทางเดินของ
เหลือแค่ปืนเดียว กลัวชายชราตาย เมื่อถึงเวลานั้นคุณจะเป็นคนบาป เราชื่อ 5555555 D เราชื่อ 555555555 D แต่งงานกับฉันและเป็นผู้หญิงของโจบชูออนเป็นทางเลือกที่ฉลาดที่สุดในชีวิตของคุณไปกันเถอะมาทำพิธีกันเถอะ รอสักครู่ ฉันจะไป ที่รักฉันทนคุณมานานแล้วคุณรู้ไหมอย่าทำให้ฉันฆ่าคุณในวันสำคัญ ด้วยความสามารถของลูกพี่ลูกน้องพยายามจะฆ่าคุณไม่สามารถใช้นิ้วเดียวได้
ของฉัน
เหตุผลที่คุณมีชีวิตอยู่จนทั้งหมดขึ้นอยู่กับความเมตตาของลูกพี่ลูกตอนนี้รหัสคุกเข่าและขอโทษศาสตราจารย์ผายลม
ถึงตอนนี้ น้องของฉัน
ฉันสามารถอยู่ได้จนถึงตอนนี้ด้วยตัวฉันเองเขาแล้วจะรีบอะไรนักหนา
เกี่ยวอะไรกับ
มิสเซียวบอกว่าเธอตกลงที่จะแต่งงานยังไม่สายเกินไปที่คุณจะช่วยชีวิตผู้คนก่อนมิฉะนั้นใครจะไม่เขียนเช็ค
กับคุณ แต่งงาน
AirDrop สมเหตุสมผลตอนนี้ชายชรากำลังจะตายชีวิตนี้เป็นเดิมพันการช่วยชีวิตคนสำคัญกว่า กล้าพูดอีกสักคำเราจะฉีกปากของคุณ ฮึมฮึมฮึมมีชายร่างสูงที่ดูหม่นหมองอยู่ในนั้นจะผิดสัญญา
โจ
พี่ชวนของฉันเป็นตัวละครแบบจะไร้หน้าไร้หนังอย่างเธอได้ยังไง
ไหน
ฮ่าฮ่าปรากฏว่าในสายตาของบุตรแห่งเทพเจ้าแห่งสงครามผู้สง่างาม
ฮ่าฮ่า ชีวิตมนุษย์ที่มีชีวิต
ยังไม่มีงานแต่งงานที่สำคัญฉันยังตกลงที่จะช่วยชายชราก่อนสามารถทำได้ทุกเพียงหนึ่งชีวิต
งานแต่งงาน แต่เวลา
โจเช้าฉันขอร้องให้คุณช่วยปู่ของฉันก่อนฉันสัญญาถ้าปู่ของฉันสบายดีฉันจะแต่งงานกับคุณตกลงไหมหัวหน้าทีม ซิงซิงกงดูของคุณ คุณรอถอยนะคะ เป็นไปไม่ได้ชีวิตลอยน้ำของฉันคิมมันจะหายไปได้อย่างไรมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้ชีวิตลอยน้ำของฉันคิมมันจะหายไปได้อย่างไรมันเกิดขึ้นได้อย่างไรในครั้งแรกที่ฉันแตกก้าวเทิร์นของคุณมังกรง่วงนอนได้จุดชนวนการทำลายล้างครั้งใหญ่ใน10 ทิศทางแล้วฉันคิดว่าการจัดรูปแบบ2ชั้นจะไม่สามารถเข้าใจผิดได้สงสารจังเลย
เมื่อมัง คุณสัญญาว่าจะฉลาด น่า
ความรู้ความเข้าใจของคุณตื้นพอๆกับชื่อและที่เต่าของคุณหรอกว่าเมื่อกองทัพทั้ง10ถูกเปิดร่างกายมนุษย์ไม่สามารถย้อนกลับได้เว้นแต่จะเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามหรือเหมือนสามปรมาจารย์อมตะตัวละครที่สัมผัสดินแดนอมตะบนบกถูกยิงเป็นไปได้ที่จะแตก
คุณไม่รู้ ออก เลย
นางฟ้าแห่งแผ่นดิน ฉันจะเชิญชายร่างใหญ่คนนี้โจเชาได้ที่ไหนไปขอร้องพ่อของคุณให้ช่วยปู่ของฉันตกลงไหม แน่นอนยูบิงพ่อของฉันสามารถช่วยคุณปู่ของคุณมันเป็นต้นไม้ท้องฟ้ายาวของพ่อฉันที่รอเขากลับมา
คุณได้
ปู่คงแค่555ถ้าปู่ของฉันไม่อยู่ที่นี่ แล้วฉันจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลมันต้องมีวิธีโอเคไหม นักบวชและที่เต๋า นักบวชและที่เต๋าคิดหาวิธีอย่าซ่อนและเหน็บ รีบไปช่วยคน หยุดนะไม่ใช่ว่าฉันไม่ทำย่านี้มันร้ายจริงๆ อาคุณร่วมเพศทำลายความดีของเราซะ ฉันปล่อยให้คุณกินและเดินไปรอบ ฮ่าฮ่า อาฉันเข้าใจแล้ว เด็กคนนี้ต้องทำอะไรบางอย่าง อยากทำร้ายชายชรา คุณทำอะไรเพื่อทำร้ายชายชรา มันหมายความว่าอะไร เด็กคนนี้ต้องทำลายการจัดฮวงจุ้ย อยากฆ่าชายชรา น่าเสียดายที่คุณเกิดที่ภูเขาหลงหู ไม่สำคัญหรอกว่าการฝึกฝนของคุณจะตื้น
ทำไมคุณถึงมีบุคลิกที่ราคาถูกเช่นนี้
รู้วิธีทิ้งหม้อเมื่อมีอะไรเกิดขึ้น
ถ้าอย่างนั้นฉันถามคุณ
ฉันไม่มีความแค้นกับครอบครัวทำไมฉันต้องทำร้ายคุณคุณคือคุณมันไม่ง่ายเลย
เซียว นี้อื่น
คุณแค่ต้องการคุกคามชีวิตของชายชราของตระกูลไม้ไผ่ของตระกูลฉันอยู่กับคุณมาหลายปีแล้ว
เขา เซียว เซียว
ฉันเข้าใจความคิดเล็กๆน้อยๆของคุณ จากนั้นตามที่คุณพูด ฉันอยู่เบื้องหลังและมีความสามารถ ทำไมฉันต้องเคาะไม้ไผ่ที่บ้าน คุณหมายความว่าเราทำผิดต่อคุณ ไม่อย่างนั้นมันจะฮ่าฮ่าคุณคิดว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่เป็นคนโง่
ฮ่าฮ่า
คนที่อยู่ตรงนั้นล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลสำคัญทั้งนั้น ใครไม่รู้ว่ามิวเดโอแชงเป็นที่เคารพนับถืออย่างสูงด้วยมือและตา มันจะผิดพลาดได้ยังไง ดังนั้นจึงมีคำตอบเดียวเท่านั้น นั่นคือคุณสร้างปัญหาในที่ลับ ทุกคนเห็นแล้ว เมื่อกี้คุณเป็นคนเดียวที่ย้ายของในบ้านหลังต่อไป ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องเล่นโวหาร
ไป
จริงไหมที่เขาพูด มิสเซียวฉันเป็นคนแบบนี้ในสายตาคุณหรือเปล่า ฉันไม่รู้อะไรเลย ฉันแค่พยายามช่วยปู่ของฉัน ฉันไม่รู้อะไรเลย คุณปู่คุณปู่คุณปู่ คุณปู่คุณช่วยปู่ของฉันได้ไหม ฉันจะแต่งงานกับใครทันที มีใครในพวกคุณที่สามารถช่วยปู่ของฉันได้ ใครในพวกคุณที่สามารถช่วยปู่ของฉันได้ให้ฉันทำ มิสเซียวคุณวางใจได้ ฉันสามารถช่วยชายชราได้อย่างแน่นอน คุณทุกคนจ้องมาที่ฉันและมองให้ดี มือและตาที่แท้จริงคืออะไร ฉันรู้สึกว่าการหายใจของฉันราบรื่นขึ้นมาก ตอนนี้ฉันก็รู้สึกหดหู่เช่นอะไรที่หน้าอก
เหมือนกดกัน
สถานการณ์10ฝ่ายถูกทำลาย คุณบอกว่ามันพัง ปากขึ้นกับมึง คุณสามารถพูดอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ จ้องห้าวฉันอย่าเล่นกลที่นี่ ไม่มีใครเชื่อเรื่องไร้สาระของคุณ แรงงานต่างด้าวต่ำต้อยกล้าพูดออกมา นางสาว ชายชราตื่นขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
จริงๆ
คุณปู่ ฉันคิดว่าฉันจะไม่เห็นคุณอีกเลยคุณปู่ ฉันสบายดีไหม ไม่เป็นไร